จงเปิดประตูเดี๋ยวนี้ มีพระบรมราชโองการด่วนจากพระราชา
ขอบคุณค่ะ
จากพระราชาท่านว่ายังไงซินเดอเรลลี่
เออมีมาว่าไงอะฮะ
ไม่รู้สิ เขาบอกว่าด่วนนะ ฉันเห็นจะต้องขัดจังหวะการเรียนดนตรีเขา
ฟังนกนายติงแก้วฟังเสียงนายติงแก้วร้อง นางส้มซากแกล้งกันนี่หว่า
เฉยเถอะนะ
เด็กๆเด็กๆจำไว้ควบคุมอารมณ์ให้ได้
ความผิดเขาค่ะแม่
ว่าไง Cinderella บอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าไม่ให้มาขัดจังหวะ
มีสารมาจากในวังค่ะ
จากในวัง
พระราชวัง
เอามานี่ไม่ของฉันเอาคืนมานะ
เอามาให้ฉันปล่อยนะ
แม่อ่านเอง โอ้เชิญไปงานเต้นรำ
งาน
งานเต้นรำ
การคืนสู่เหย้าของเจ้าชาย
เต้นรำ โอ้เจ้าชาย
อ๋อเจ้าชาย
เชิญสาวพรหมจารีที่มีคุณสมบัติเหมาะสมทุกคน
งั้นเหล่านี้แหละ
ฉันเหมาะสมที่สุด
อ้าวงั้นหนูก็ไปด้วยได้สิคะ
หวังจะเต้นรำกับเจ้าชายเหรอ
หม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติเพคะทรงถือไม้กวาดให้หม่อมฉันหน่อยสิเพคะ
เออ มีอะไรคะ
หู
ถึงยังไงก็เป็นสมาชิกในครอบครัว และสารนี้เป็นราชโองการ เชิญสาวพรหมจารีที่เหมาะสมทุกคนด้วย
ใช่ จริงของเขา ไม่มีเหตุผลที่หล่อนจะไปไม่ได้ ถ้าหล่อนทำงานบ้านเสร็จแล้ว
เสร็จแน่ค่ะ รับรองได้
และถ้าหล่อนมีเสื้อผ้าที่เหมาะจะใส่ไปงานด้วย
หนูมีแน่ๆค่ะ โอ้ ขอบคุณมากแม่ใหญ่
แม่รู้หรือเปล่าว่าแม่พูดอะไรออกไป
รู้สิ แม่พูดว่าถ้า
โอ้ถ้า <laughs>
<laughs>